กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่ 1 ทาง Giffarine Channel ค่ะ และตอนนี้ค่ะเรายังคงอยู่กับคุณธินิศ เกศดีค่ะ กับหัวข้อการบรรยายที่ว่า เพราะความเชื่อจึงทำให้ผมสำเร็จ เราไปติดตามชมต่อกันเลยค่ะ
เป็นตำแหน่งของการเริ่มต้นธุรกิจที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับท่านใดที่เป็น Gold Star ไปแล้วผมเชื่อว่าท่านก็ตื่นเต้นเหมือนผมใช่ไหมครับนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะครับนี่คือการเริ่มต้นธุรกิจนะครับช่วงแรกของการทำธุรกิจครับผมทำธุรกิจโดยมอเตอร์ไซค์ครับนะครับ เชื่อไหมครับทุกท่านวันนั้นเนี่ยตอนนั้นพอผมเป็น Gold Star เนี่ยครับผมมีรายได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทจากตำแหน่ง Gold Star นะครับ 5,000 กว่าบาทครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับญาติของคุณจิตนิพามาเยี่ยมผมที่นะครับ ที่กรุงเทพนะครับเขาบอกผมว่ารายได้ 5,000 เนี่ยจะพอเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้บอกเขาตอนนั้นครับผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า 5,000 เนี่ยจะกลายเป็น 50,000 ครับ ผมบอกกับตัวเองแบบนั้นครับผมจะต้องชนะคำพูดของเขาให้ได้ผมตั้งปณิธานให้กับตัวเองนะครับแล้ววันที่ผมตัดสินใจเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยผมยังขับแท็กซี่อยู่ แล้วก็ยังทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่เราคุยกันครับผมขับแท็กซี่เป็นงานประจำแล้วหลังจากนั้นเลิกงานประจำจากการขับแท็กซี่ผมมาทำธุรกิจกิฟฟารีนเพียงแค่เดือนเดียวมีรายได้ 5,000 ครับเราเลยคุยกันว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าเราทำธุรกิจกิฟฟารีนเต็มเวลาล่ะต้องมากกว่านี้แน่นอนครับ ผมตัดสินใจครับคืนรถแท็กซี่ครับตอนนั้นเนี่ยขับได้2ปีครับมีหนี้กับแท็กซี่ประมาณ 300,000 กว่าบาท แต่ผมตัดสินใจว่าผมประสบความสำเร็จผมจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าอาชีพขับแท็กซี่ครับนะครับเลยตัดสินใจคืนแท็กซี่ไปแล้วก็มาถอยน้องแดงซ่าขาลุยคันนี้ครับ <laughs> นะครับท่านใดวันนี้ที่ทำธุรกิจด้วยรถมอเตอร์ไซค์บ้างครับผมขอมือนิดนึงครับ โหสุดยอดครับท่านประสบความสำเร็จแน่นอนปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้แหละครับผมเองเนี่ยครับไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคครับวันนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรไปครับเขาจะได้อยู่บ้านแดดออกก็ไม่เป็นไรกันแดดเราดีอยู่แล้วใช่ไหมครับนะครับไปทุกที่นะครับไปลุยกันแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับผมนะฮะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมจะไปบอกบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคนให้เขาเห็นด้วยเนี่ยผมจะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนก่อนนะครับถ้าวันนี้ผมมีข้อมูลไม่มากนะครับโอกาสที่เขาจะปฏิเสธเราก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็ผมเองนะครับนอกจากโรงแรมอินทราที่มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมเองก็มีทีมงานครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่สอนธุรกิจนะครับเป็นโรงเรียนเป็นวิธีการที่ทำให้ผมทำธุรกิจอย่างมีขั้นตอนนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นทีมงาน All Star Network ของผมนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนเรามารวมตัวกันนะครับเพื่อสร้างธุรกิจให้เติบโตนะครับวันนี้เนี่ยในทีมงาน All Star ก็จะมีคอร์สต่างๆนะครับให้ผมได้เข้าไปเรียนรู้ให้ผมได้พาทีมงานไปเรียนรู้นะครับผมก็ทำแบบนี้นะครับผมนะฮะหลังจากนั้นเมื่อผมเรียนรู้แล้วนะครับ ผมก็ทำงานต่อครับผมนะฮะสิ่งที่ผมทำคืองานภาคสนามครับงานภาคสนามของผมมีอะไรบ้างครับวันนี้ก็คือมีการนะครับเปิดใจตัวต่อตัวนะครับหมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าเรามีผู้มุ่งหวังเราก็นัดเขาไว้แล้วไปคุยกับเขานะครับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นรูปแบบที่ทรงประสิทธิภาพมากครับนั่นคือการจัดประชุมกลุ่มย่อยครับนะครับทุกท่านครับถ้าหากวันนี้เนี่ยถ้าเรามีเวลาจำกัดยกตัวอย่างว่าถ้าเรามีเวลา1ชั่วโมงครับคุยกับคน1คนเราได้1งานใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้ท่านมีเวลา1ชั่วโมงครับแต่ท่านคุยกับคน5คนท่านได้ผลลัพธ์5งานใช่ไหมครับ นี่แหละครับนี่คือเคล็ดลับของความสำเร็จของผมนั่นคือการจัดประชุมกลุ่มย่อยนะครับผมเองจะจัดประชุมกลุ่มย่อยที่บ้านทุกๆวันพุธนะครับผมนะฮะก็จะมี upline แล้วก็ sideline มาช่วยกันนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพลังทีมนะครับจากการที่เราทำแบบนี้จะช่วยเติมเต็มความสำเร็จซึ่งกันและกันนะครับหลังจากนั้นครับแน่นอนครับสิ่งสำคัญคือต้องสม่ำเสมอครับผมสม่ำเสมอในการทำงานนะครับ และอีกหนึ่งระบบสนับสนุนที่ต้องบอกว่าทรงประสิทธิภาพมากๆนั่นคือ Giffarine Channel ครับ ผมเองครับมีทีมงานอยู่คนหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดตากนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยแนะนำธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วครับนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาทำมาหลายธุรกิจละนะครับธุรกิจขายตรงเนี่ยทำมาหลายธุรกิจละแต่ว่ากิฟฟารีนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับ Giffarine Channel ครับเขาเปิดดูครับ เขาได้เห็นคุณหมอครับเขาบอกว่าคุณหมอต้อยเนี่ยครับมีเจตนารมณ์ที่ไม่เหมือนกับบริษัทอื่นๆครับเขาเลยตัดสินใจครับและเมื่อเดือนที่ผ่านมาเขาก็ขึ้นตำแหน่ง Gold Star ด้วย Giffarine Channel ครับ สุดยอดครับนี่คือระบบสนับสนุนนะครับอีกหนึ่งวิธีการนะครับผมนะฮะและที่สำคัญตัวผมเองนะครับก็พาทีมงานเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับผมนะฮะพาให้เขาเข้ามาเรียนรู้เหมือนกับเราครับเราเรียนรู้ที่ไหนพาเขามาเรียนรู้ที่นั่นนะครับผมจะทำแบบนี้หลักการทำงานของผมเนี่ยครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนใหม่ๆนะครับผมจะทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พอเขาเห็นเราทำแล้วเนี่ยก็เราก็ให้เขาทำครับคือดูเขาทำไปด้วยหลังจากนั้นพอเขาเก่งมากๆครับก็ให้เขาทำเองครับ นี่คือวิธีการถ่ายทอดที่ผมทำอยู่ครับ ฉะนั้นการทำงานแบบนี้เนี่ยส่งผลให้ทีมงานของผมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำงานเองได้ครับนะครับโดยที่ผมไม่ต้องไปนะครับวันนี้ผมมีทีมงานอยู่ตามต่างจังหวัดหลายๆคนนะครับเขาสามารถที่จะทำงานเองได้ในขณะที่ผมบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังทีมงานของผมก็กำลังสาธิตสินค้ากำลังพูดแผนธุรกิจให้กับผู้มุ่งหวังของเขาฟังนะครับนี่คือระบบที่ส่งต่อกันนะครับผม และวันนี้นะครับสิ่งที่ตัวผมเองได้รับจากธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนครับ ตรงนี้ครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยรางวัลโบนัสนะครับเงินสดนะครับ 60,000 บาทวันนี้รับมาแล้ว3ครั้งครั้งที่4วันที่5ได้รับแน่นอนครับ นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ครับ64ก็24 240,000ใช่ไหมครับจากการทำธุรกิจมา5ปีนะครับนี่เฉพาะโบนัสนะครับผมนะฮะ และวันนี้ครับรับโบนัสครั้งแรกครับผมปีแรกที่รับก็มาถอยรถคันนี้ครับเป็น Honda City นะครับทำธุรกิจต่อมาไม่ถึง3ปีครับก็มาถอย Toyota Vios คันนี้ครับนะครับ ปรบมือดังๆให้กับรถทั้ง2คันของผมด้วยนะครับ รถ2คันนี้คือรายได้ที่ผมได้จากธุรกิจกิฟฟารีนครับนะครับรายได้ที่ได้จากธุรกิจกิฟฟารีนนะครับแล้วก็ ทำมา1ปีครับผมในช่วงที่ทำงานอยู่นั้นก็สามารถชนะการแข่งขันท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะครับรอบนั้นให้คุณจินิพาไปนะครับเขาก็กลับมาเล่าบรรยากาศนะครับว่าสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอจบจากสิงคโปร์เนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายกันต่อครับผมนะฮะเขาบอกว่าสิงคโปร์เสร็จอีก6เดือนต่อไปไปฮ่องกงครับทุกท่านนะครับผมก็วางแผนกับ upline ครับยังไงอยากจะไปฮ่องกงครับ upline ก็วางแผนการทำงานให้ครับปรากฏว่าอีก6เดือนต่อมาครับผมก็ชนะการแข่งขันฮ่องกงครับรอบนี้ไปพร้อมกับทีมงานอีก2รหัสครับ การทำงานเป็นทีมทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นทีมนะครับตรงนี้นะครับนี่คือทีมงานนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศที่ไปท่องเที่ยวประเทศฮ่องกงตอนนั้นนะครับก็สนุกสนานคุณหมอเนี่ยจัดปาร์ตี้ให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็มีเมนูต่างๆอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็สม่ำเสมอครับในการทำธุรกิจอีก2ปีทำธุรกิจไม่ถึง2ปีครับก็ชนะการแข่งขันท่องเที่ยวประเทศรัสเซียในตำแหน่ง Mercury นะครับในอันดับที่4นะครับผมก็วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยครับนะฮะกอดกันมันร้อนนะครับไปรัสเซียมันหนาวกอดกันถึงจะอุ่นใช่ไหมครับ นะฮะมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนด้วยนะครับฮันนีมูนฟรีกับกิฟฟารีนนะครับผมนะฮะนะครับตอนนั้นเนี่ยแต่งงานมาได้สักประมาณ5ปีครับผมไม่มีโอกาสได้ไปฮันนีมูนแต่ทำกิฟฟารีนมาได้2ปีครับกิฟฟารีนให้ตั๋วไปฮันนีมูนสุดยอดไหมครับกิฟฟารีน ปรบมือดังๆให้กับกิฟฟารีนครับ นะครับโอ้เก็บเอารูปบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะครับตรงนี้นะครับก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับผู้บริหารนะครับหลายๆท่านมีความเป็นกันเองกับเรามากเลยนะครับแล้วก็ผู้หญิงรัสเซียครับเขาบอกว่าผมไปเนี่ยครับเขาบอกผู้หญิงรัสเซียสวยทุกคนผมไม่เชื่อครับผู้หญิงไทยสวยกว่าจริงไหมครับ ต้องพูดกันหน่อยวันนี้ <laughs> นะครับเรื่องจริงนะครับผมตรงนี้นะครับก็ไป2เมืองครับไปมอสโกแล้วก็เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับผมนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าไปรัสเซียเนี่ยนะครับต้องไปกินไข่ปลาคาเวียร์ครับผมกับวอดก้าครับนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าถ้าใครไม่กินเนี่ยเขาบอกไปไม่ถึงนะครับก็ไปกินไข่ปลาคาเวียร์ครับเขาบอกว่าไข่ปลาคาเวียร์ถ้าอยากว่ารู้ว่ารสชาติเป็นยังไงครับลองกัดให้แตกครับน้ำมันปลาที่เรามีนะครับนั่นแหละครับไข่ปลาคาเวียร์ครับทุกท่านนะครับแล้วก็ได้ไปดื่มวอดก้านะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอก็จัดนะครับเป็น งานเลี้ยงปาร์ตี้นะครับก็คือมีปาร์ตี้ให้เราแต่งตัวแฟนซีกันนะครับผมเองก็แต่งตัวเป็นคุณหลวงครับผมนะฮะช่วงนั้นเนี่ยจำไม่ผิดเลยนะครับละครเรื่องนางทาสกำลังดังครับผมนะฮะผมแต่งตัวเป็นคุณหลวงครับวันนั้นพลาดอย่างมหันต์ครับเขาอุตส่าห์แต่งตัวเป็นคุณหญิงแย้มผมไปเรียกเขาอีเย็นครับ งานเข้าครับทุกท่านนะครับงานเข้าเลยนะครับวันนั้นนะฮะก็สนุกสนานครับผมวันนั้นนะครับ upline ผมก็ไปด้วยครับคุณไตรรัตน์แล้วก็ sideline คุณกิตกรญี่ปุ่นนะครับผมก็ทำงานกันเป็นทีมก็ไปกันเป็นทีมแบบนี้ครับนะครับผมเองมีความรู้สึกอบอุ่นครับที่ได้ไปเที่ยวกับคุณหมอคุณหมอมีความเป็นกันเองมากครับผมนะฮะ วันนั้นไปถ่ายรูปกับคุณหมอในขณะที่อยู่เมืองไทยนะครับผมก็รับรู้ถึงความอบอุ่นนี้ได้นะครับแต่ทันทีที่ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศครับยิ่งรักคุณหมอมากยิ่งขึ้นครับวันนี้นะครับคุณหมอทานอะไรเราก็ได้ทานแบบคุณหมอนะครับคุณหมอเดินที่ไหนเราก็ได้เดินแบบคุณหมอนะครับบางครั้งคุณหมอเดินเร็วกว่าผมซะอีกนะครับคุณหมอแข็งแรงมากเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ไปถ่ายรูปร่วมกับคุณหมอนะครับแล้วก็ที่กิฟฟารีนเนี่ยนะครับนี่คือสังคมแห่งความสุขนะครับผมนึกย้อนไปกับตอนที่ผมขับรถแท็กซี่ครับถ้าผมขับรถแท็กซี่เนี่ยคงไม่มีโอกาสแต่งตัวแบบนี้ครับ ไม่มีโอกาสทำอะไรแบบนี้ครับแต่วันนี้ที่กิฟฟารีนที่นี่คือสังคมแห่งความสุขครับนะครับที่นี่คือสังคมแห่งความสุขทุกๆปีเราจะได้ร่วมงานนะครับนี่คืองานวันเกิดของคุณหมอครับผมก็ได้ถ่ายรูปกับต้นสายของผมนะครับพี่เหรียญนะครับแล้วก็คุณเล็กสุรพลนะครับพี่เล็กของเรานะครับก็รู้สึกมีความสุขนะครับในงานวันนั้นนะครับผมนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกทุกท่านว่าสิ่งที่ผมทำนะครับวันนี้เนี่ยผมมีแรงบันดาลใจครับ แรงบันดาลใจของผมเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหดหายครับ ครับวันที่ทุกครั้งที่ผมทำงานนะครับผมจะนึกถึงนะครับคนแรกคนนี้นะครับขอโทษนะครับ นี่คือลูกชายของผมครับนะครับวันนี้เนี่ยเขาอยู่ป.5 แล้วครับนะครับเขากำลังเติบโตครับเขากำลังจะมีอนาคตที่ดีครับอีกท่านหนึ่งตรงกลางนี่คือคุณแม่ของผมครับซึ่งท่านก็อายุมากแล้วครับนะครับผมกำลังมองหาวิธีการว่าผมจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะครับนั่นคือกิฟฟารีนนะครับและอีกคนหนึ่งครับนี่คือคนที่อยู่เคียงข้างความสำเร็จของผมอยู่ตลอดเวลาครับ นี่คือแรงบันดาลใจของผมครับทุกๆครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยครับผมจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3อย่างนี้นะครับ <laughs> นะทำให้ผมได้ไปต่อนะครับผมนะฮะนี่คือแรงบันดาลใจแล้วทุกท่านล่ะครับวันนี้ท่านก้าวเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนครับอะไรครับคือแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนี้ประสบความสำเร็จนะครับและเขาบอกว่า กิฟฟารีนนะครับถ้าเราก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนั่นคือ Diamond Grand Paradise ครับ รถคันนี้คือรถในฝันคือรถของผู้บริหารครับผมตั้งเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็น Diamond Grand Paradise ที่มีรถเบนซ์แบบนี้ครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างพี่ๆนะครับที่เป็น Diamond Grand Paradise ท่านมีรถเบนซ์แบบนี้ขับครับผมเห็นแบบอย่างแล้วผมก็อยากได้บ้างนะครับนี่คือรถในฝันของผมนะครับและ ผมบอกกับตัวเองครับวันนี้บ้านที่ผมอยู่เนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ครับทุกท่านนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยฝาผนังมันติดกันใช่ไหมครับเวลาทำอะไรเสียงดังคนอื่นได้ยินหมดใช่ไหมครับ คือคุยกันนะครับทุกท่าน <laughs> เวลาคุยกันเสียงดังเนี่ยคนอื่นได้ยินหมดนะครับผมก็เลยตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าอีก2ปีถึง3ปีข้างหน้าครับผมจะมีบ้านแบบนี้ครับนะครับผมจะมีบ้านแบบนี้ให้ลูกครับเพราะลูกเคยบอกกับผมว่าพ่อ น้องคีนอยากได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้นะครับคนเป็นพ่อครับเมื่อลูกบอกแบบนี้นะครับก็ต้องทำให้ได้ครับนี่คือความฝันของผมนะฮะอีก2 ปีข้างหน้านะครับ และแน่นอนครับนี่คือตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ครับวันนี้ครับยังไงผมต้องไปถึงแน่นอน Diamond Grand Paradise ที่มีรายได้มากกว่าเดือนละ1 ล้านบาทครับ ครับความสำเร็จของผมที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ต้องบอกว่า มีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับท่านเป็นกำลังใจให้กับผมคอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับวันแรกที่ผมก้าวเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนผมไม่มีความมั่นใจผมไม่มีความเชื่อมั่นครับแต่สิ่งหนึ่งที่ upline บอกผมว่า พีทำได้ พี่เชื่อว่าพีทำได้ครับ วันนี้ครับอยากให้ท่านปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับ upline ของผมพร้อมกับ upline ของทุกๆท่านดังๆเลยครับ วันนี้ upline ของผมมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่เคนครับโชว์ตัวนิดนึงครับนี่คือ upline ของผมปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับรูปนี้ต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับน่ารักอ่ะ <laughs> นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมมีแบบอย่างนั่นคือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise ทุกๆท่านครับท่านคือตัวอย่างที่ดีสำหรับผมท่านคือแบบอย่างที่ทำให้ผมมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จครับวันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้กับ Diamond Grand Paradise ของเราทุกๆท่านเลยครับ ครับในธุรกิจนี้นะครับถ้าเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ไม่ก่อตั้งบริษัทนี้ก็คงไม่มีผมที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ ท่านเองมีเจตนารมณ์อย่างที่บอกไปนั่นคือ อยากให้คนไทยมีกำลังใจที่จะเป็นคนดีครับและผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของครอบครัวที่มีกำลังใจที่จะเป็นคนดีครับวันนี้อยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้กับคณะผู้บริหารนะครับนำทีมโดยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์แล้วก็แพทย์หญิงใจทิพย์ไพบูลย์ดังๆเลยครับ ครับสุดท้ายนะครับผมเองมีข้อคิดมาฝากทุกท่านนะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้เนี่ยแต่คนทั้งโลกบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณจะทำได้ครับ แต่ถ้าวันนี้ครับคนทั้งโลกเชื่อว่าคุณทำได้แต่คุณคนเดียวบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณก็จะทำไม่ได้ครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ท่านเชื่อว่าท่านทำได้ใช่ไหมครับ สุดยอดครับทุกท่านฉะนั้นสุดท้ายแล้วครับเชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อหรือเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด <laughs> นะครับตรงนี้ครับผมนะฮะผมเองนะครับภรรยาเป็นคนจังหวัดอุบลก็เลยพูดได้นะครับผม <laughs> เป็นคนอีสานนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่ได้ติดตามในการบรรยายของผมนะครับผมเองขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับทุกครั้งที่ท่านประสบความสำเร็จกรุณาช่วยมาบอกผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ค่ะจบลงไปแล้วค่ะกับการบรรยายบนเวทีของคุณนิธิศนะคะ และในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อกับ Giff Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ